ต้องไลฟ์เดินแบบอะดิ
วันนี้เนี่ยสั่งอาหารแบบไม่อั้นเลย แค่ถึงบอกว่าให้แต่งตัว เก้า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  แล้วก็เก้า แล้วก็เก้า แล้วก็เก้าเก้า เดี๋ยว แล้วก็เดินตรงเลย เดินตรงเรื่อย
ซันเห็นยังเนี่ย
ๆนะ ซันซัน
หนาว
เป็นวันสำคัญที่แบบ จำได้ไหมที่ซันไปอัดเพลงมา เนี่ยจะเปิดให้ฟัง
เปิดตาได้ยังอ่ะ
ยังเปิดไฟเลยครับเปิดไฟไว้ แป๊บนึงนะแป๊บนึงเพราะว่า ทุกคนก็ตื่นเต้นเหมือนกัน นี่ก็ตื่นเต้น เดี๋ยวให้ดูด้วยแต่บอกว่าวันนี้จะปล่อยแล้ว
ผ่านอะไรอะไรมากมายร้องไห้มาเดียว ฉันขอเป็นคนที่ยืนข้างเธอจับมือกันไปได้บ่ จับมือกันไปอย่างนี้ ปัญหาเข้ามาทุกที ใจคนนี้จะอยู่ข้างเธอถึงมันสิเหนื่อยท้อ รอก่อนเธอนะคนดี ทุกช่วงปัญหาจะมี ฉันคนนี้เข้าไปด้วย จับมือกันไป โอ้ จับมือกันไป ปัญหาเข้ามาทุกที ฉันคนนี้จะอยู่ข้างเธอ ถึงมันสิเหนื่อยสิท้อ รอก่อน
ก็กะเวลา แล้วก็ด้วยแบบระยะเวลาหลายๆอย่างที่มัน อาจจะยังไม่เหมาะสมด้วยแต่วันนี้ผมมองว่า คิดว่าจะพาไปกินข้าวก่อนอะไรเงี้ยแต่อยู่ดีๆมาปิดตาเราแล้วก็เดินเข้ามาอย่างเงี้ย ก็ลงนะทุกคนเลย ทุกอย่าง จะแต่งก็ยัง แต่ตรงเนี้ย ไม่รู้จะให้เดินมาหรือยัง กลัวโป๊ะแล้วล่ะ คนก็เดินยาวๆลงวัดแบบ คนไม่รู้จักกันอะ ใกล้เคียงจะเดินไปด้วย ยืนสนุกผมโดนเซอร์ไพรส์ครับ
บอกแล้วว่า เขาเป็นคนที่เก็บความลับไม่ได้เลยโป๊ะตลอดแต่เราเนี่ยคือปิดมิดเลย มิดเลย
วันนี้ผมไม่ได้บอกใครเยอะเลยครับแต่เราทำกฎเพื่อวันสำคัญ บอกครอบครัวนะครับแล้วก็บอก เพื่อนที่สนิทกันนะครับแล้วก็พี่ที่เรารักเคารพกัน แต่ไม่คิดว่ายายทวดจะมาเพราะว่าแล้วก็ทำให้เลยคือพ่อก้านนะพ่อก้านของเรานะครับ ยายครับพ่อครับ เมื่อกี้ผมสวมแหวนนะผมขออนุญาตนะครับคุณยายด้วยนะ ถือว่าผมจองแล้วนะ เมื่อกี้มาไม่ทันน่ะแต่ตอนนี้ผมเซอร์ไพรส์กลับเลยผมไม่รู้พูดเลยเนี่ย ได้ไหมอ่ะ ให้พ่อคิดว่า
ก็สวมแล้วไง
อ๋อส่งไปแล้วใช่ไหมทำไงไม่รู้ทำไงเนี่ย
อาถ้างั้นเชิญพ่อมาค่ะเป็นพ่อมายืนตรงนี้ก็ได้ โอ้ย ทำตัวไม่ถูกก็อยู่กลางเลยพ่ออยู่กลางเลย เขาไม่เคยเจอกันนะคะเขาไม่เคยเจอกัน ก็อาจจะเจอแบบผิวเผินแป๊บๆแต่ยังไม่เคยแบบไม่เคยมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
แวบ ผมมีโอกาสพอได้คุยกับแพรวสักพักแหละได้ร่วมทำงานกันแล้วก็ ตื่นเต้นแต่วันนี้เราคำว่าลูกผู้ชายพ่อผมมองว่าสิ่งที่มันถูกต้องที่สุด หรือว่าเรื่องราวที่แพรวผ่านมาแล้วอย่างเงี้ยมันเป็นจุดที่มันย้อนแก้ไขไม่ได้แต่ในปัจจุบันที่ผมยืนตรงนี้ผมมองว่าวันนี้ที่ผมตั้งใจซื้อแหวนที่มอบให้ด้วยความที่ ผมด้วยการปลูกฝังมาจากพ่อจากแม่ผมหรือว่าความเป็นผู้ชายผมมองว่า มัน ตั้งใจที่จะทำแล้วก็ ถึงแม้ไม่เรียกไม่อยู่แล้วแต่วันนี้ขออนุญาตพ่อ ยายทวดถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ร่วมคนร่วมใจเรามาว่าครั้งนี้เนี่ย ผม ได้รักได้มีโอกาสเป็นก้าวหนึ่งที่เราที่อยู่ในปัจจุบันที่จะเดินด้วยกันอยากจะขออนุญาตพ่อไม่รู้ว่าพ่ออนุญาตก่อนแต่ผมส่งแหวนแล้วนะพ่อนะส่วนเงินเดี๋ยวผมเก็บเพิ่มเติมให้ผม มาขอวันจริงอีกรอบนะพ่อ พ่อว่าไงว่าผม
วันนี้ไม่ขอเยอะหรอกขอสัก1 ล้านก็พอ
โอ้ย
1 ล้านนี่คืออะไร1 ล้านคือให้พ่อ
หนึ่งล้านไม่ให้ใครพ่อ
เพราะว่า ตะการเจอเสื้อผ้าน้ำมันนะครับ
ครับ ก็ได้ครับพ่อ ผมจะตั้งใจแล้วก็ จะเร็วจะช้าอยู่ที่การทำงานนั่นแหละ
เดี๋ยวนะพ่อเอา1 ล้านแต่แพรวพราวไม่เอา1 ล้านนะ
พ่อแรกๆพ่อก็เปิดมา1 ล้านแล้วไปอยู่ใจคุณจะเท่าไหร่พ่อ แต่เจอเท่าไหร่เราก็สู้ครับเพราะว่าเราก้าวแล้วนะครับขออนุญาตพ่อด้วยนะขออนุญาตครับพ่อครับ
พอได้ก็บอกว่าเนาะมันฮักกัน พอก็คงสิบอกว่านะครับ ทางสั้นก็ใจนะครับเพราะว่าผู้นี้ก็ บ่แม่นสาวเด็ก แล้วก็บ่แม่นเด็กสั้นก็เด็กอยู่ออกงานซะเพราะว่าเกิดที่หลังเนาะ
ใช่ครับ
นะครับถึงว่าพอใจเพราะว่าลูกสองแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้ก็บ่ได้ว่า
แล้ว
บ่ได้กีดกันบ่ได้ขัดขวางนะครับการเตาตั้งใจเนาะ
ถ้ามีหลานเพิ่มพ่อโอเคไหมพ่อ
ก็โอเคอยู่
ขอบคุณครับ
ครับขออนุญาตเนาะนะครับอีสานบ้านเฮาจะโซนะครับ พอเล่าเนี่ย
ครับผม
คนไทยเราเล่าเนาะ
อ๋อผมนึกออกแล้ว ผมเห็นรองเท้าที่บ้านใช่ไหม
ใช่
ผมก็เลยถามว่าของใครอ่ะ
ป้าแจ๋ว
ถูกต้อง
ซื้อเตรียมไว้ให้
ป้าแจ๋วซื้อมาให้
ผมถามให้เลยพ่อมาตั้งวันนี้เลยหรือมาเนี่ยเมื่อวานนะ
มาวันนี้เลย
โอ้โห โอเคขอบคุณนะพ่อ
ขึ้นเครื่องมาถึงก็ ประมาณ6 โมงเลย
ทุ่มหนึ่งหรือเปล่า
โอ้
เกือบทุ่มอ่ะ6 โมง
ผมพูดไม่ถูกก็ไม่ได้พูดได้
ว่ายังอีกว่าว่ายังอีกว่าฝากมายังอีกว่า
มีอะไรฝากฝังไหมพ่อ
ครับอาบา วันนี้ก็ถือว่าเป็น มื้อดีเนาะมื้อดีวันดีมื้อหนึ่งนะครับ ผมก็บ่เคยมาท่องเที่ยวหรอกครับของนี้นะครับ ก็ได้ก็ขอให้ลูกทั้งสองนะครับมีความสุขเนาะ
ครับ
เราตั้งใจหาแท่งสร้างสรรค์
ครับ
สร้างการครอบครัวนะครับก็คงสิบ่สายหรอกเนาะ
ครับ
นะครับที่ว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่
ครับ
นะครับสำหรับการก็มีเพียงส่ำนี้ขอขอบคุณญาติพี่น้องทุกผู้ทุกคนขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เมื่อใจไม่รัก ดังเจ้านกโผ บิน บินไปไกล แสนไกล หัวใจฉันก็ลอยไป ถึงแดนดินที่ใจไม่ไกล โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จะเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน เขาให้เธอมั่นใจรักจริง รักเธอจริงแน่ใจขอวอนก่อนตัดใจรักลา
นางเอกพระเอกครับแล้วก็ไม่ใช่เพื่อน
ไม่เรียกยังไงไม่เรียกไง
กลัวฉันใด
ไม่เรียกที่รักครับผม
ใจเรานั้น
ครับโอเคครับทุกคนครับ
แน่ นอ
ลงไลน์ครับฝันดีครับทุกคนครับพักผ่อนครับ
น
โอเคนะคะ
ขอ
โอเคนะ
ให้เธอมั่นใจรักจริง
รักนะคะ
รักเธอจริงแน่ใจขอวอนก่อนตัดใจรักลา
เรียกพี่